ที่สุดเห็นบ่อยมากที่สุดทั้ง Facebook TikTok IG เป็นไฟเบอร์ detox ลำไส้ เนี่ยสะสมนานๆน่ะเห็นนานๆมะเร็งเลยนะ
ถ้ากินเยอะๆนี่ก็
มะเร็งลำไส้เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินอาจารย์ได้ข่าวว่ามันร้ายแรงมาก
เป็นไฟเบอร์ detox ลำไส้ลดน้ำหนักด้วยเนี่ยบางคนทักเลยทำไมผอมลงทำไมผอมลง ก็กินประจำ
มัน
ควบคุมน้ำหนัก เร่งการเผาผลาญ อายุ40 up เหมือนพี่เนี่ยมันจะไม่ค่อย burn
ครับ
ไม่ค่อยเผาผลาญ อันนี้เร่งการเผาผลาญ คนรู้เลยพี่ไปที่ไหนขออภัยถ่ายที่นั่น
โอ้ยสีสวย
ถามหาแต่ห้องน้ำ
สีสวยมากอาจารย์
ดู
มันเหมือนน้ำผลไม้เลยนะ สีแบบโอ้โห
ลดการสะสมไขมันพี่ตั้งใจจะเอาไขมันเลวออกให้หมด
จัดจ้านมาก เดี๋ยวผมต้องชง
รอ1นาทีมันจะเป็นวุ้น
เดี๋ยวรอหนึ่งนาที
เพราะเขาเป็นเจลลี่ไงเจลลี่ไฟเบอร์อีกครั้งนะครับลดการสะสมไขมันทำให้หน้าท้องยุบแบนราบกระชับสัดส่วนรูปร่างดีขึ้นเห็นไหมแต่ก่อนอ้วนเหมือนผมเลย
อ่า ใช่
ตอนนี้เป็นไง
อันนี้ก็อ้วนเหมือนเดิมอ้วนเราเล่นผอมลงนะผอมลง
และผิวพรรณเปล่งปลั่งทานง่ายทานง่ายจริงอีกครั้ง
ง่ายมากง่ายมาก อืม
อร่อยโอ้โหแล้วกลิ่น
หวาน
mix berry ปั่นสดอะ
อืม
กลิ่น mix berry อะไรที่เบอร์รี่เบอร์รี่ดีต่อสุขภาพครับ
ดีที่สุดครับ อาจารย์
mix berry ก็เช่นกันครับรสชาติเปรี้ยวอมหวาน
อืม เข้า
มีผงบุกครับเมื่อชงทิ้งไว้60วินาทีหรือ1นาทีเป็นเนื้อเจลลี่ ไม่มีผลข้างเตียง
ข้างเคียง
ไม่มีผลข้างเคียง
แห่
ไม่มีสารอตร
อตรก็คือ
อันตราย
อันตราย
ปลอดภัย หยุดทานไม่โยโย่
อ่า
ไม่เอฟเฟกต์